สวัสดีค่ะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้มารีวิวรถของคุณประดิษฐ์นะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาตัวรถ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สีขาวมุกสีพิเศษนะคะ ก็เพิ่มอีก หมื่น บาทค่ะ คันนี้ใส่ชุดเหล็กรอบคันใส่ล้อแม็กยี่สิบจัดทรงยก สอง นิ้ว แล้วก็ใส่โช้คตัว โอ อี เอ็ม นะคะ เป็นสุดยอดเลยนะ ตัวนี้โช้คอย่างเทพเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าคันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นสีพิเศษเลยกระจัง FORD Ford นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เป็นสีขาวมุกหล่อมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เราเพิ่มไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้วยนะคะ เป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ ไฟด้านหน้านะคะของลูกค้าค่ะ ตกแต่งไฟ แอล อี ดี เพิ่มเติมด้วยหล่อมากๆเลยนะคะ นี่ไฟ Daylight นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ เพิ่มไฟตาสีเขียวหล่อๆแบบนี้เขียวมรกตนะคะ หล่อมากเลย ใส่ข้อไฟหน้าให้ครบเรียบร้อยเลย และกันชนหน้าค่ะ ตัวนี้ใส่กันชนหน้าเหล็ก Hamer ค่ะ แข็งแรงทนทานมากนะคะ เหล็กหนาถึง สี่ มิลนะคะ ห่วงลากจูงด้านหน้านะคะทำเป็นสีแดงแผ่นป้ายเองก็สามารถจะพับกระดกได้นะคะ ตัวนี้แผ่นกิดแท้งนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็ลูกค้า ติดงานของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ เป็นสีขาวด้วยค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูช่วงล่างกันต่อนะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าทำอะไรไปบ้างนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้รถที่มันแบบสุดยอดนะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ เหมาะกับการใช้งานนี่ทุกคนดู ลูกค้าเลือกเป็นโช้คนะคะ Profender นะคะ สามารถปรับระดับได้ แปด ระดับ และโช้คตัวนี้เป็นโช้ค โอ อี เอ็ม นะคะ สองจุดห้า กระบอกใหญ่นะคะ การขับขี่ก็จะนุ่มนวลมากๆนะคะ เปลี่ยนตัวกันโคลงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีจัดทรงนะคะ ยกไป สอง นิ้ว พร้อมกับนี่ค่ะ ใส่ปลีกนกปรับองศาของ Profender ค่ะ ช่วยปรับองศาล้อให้กลับมาตั้งตรงนะคะ องศาล้อลดอาการการกินหน้ายางนั่นเอง เพราะเนื่องจากว่าเราใส่ล้อนะคะ แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว คันนี้ลูกค้าเลือก Offset ลบนะคะ ยี่สิบสี่ ลายสวยมากๆเลยนะคะ เป็นลายสีดำนะคะ ตัดด้วยงานสีเงินค่ะ ยางเลือกเป็นยางคอสมิกค่ะ ซีรีส์ สามศูนย์ห้า นะคะ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ยางนุ่มๆหน่อยนะคะ วิ่งถนนออฟโรดนะคะ on road ได้ด้วยนะคะ ก็เลือกเป็นยาง เอ ที ค่ะ คิ้วล้อนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อทรง Ranger Raptor ค่ะ คิ้วประมาณ สี่ห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ นี่ตัวมิติรถนะคะ ล้อก็จะล้นมานิดนึงนะคะกำลังสวยเลยประมาณนิ้วนิดๆนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ Bi-Turbo ค่ะ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดขับเคลื่อนสี่ล้อ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็กล้องรอบคัน blind spot มีมาให้ที่กระจกด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ บันไดเหล็ก Hamer ตัวนี้จะมีแถบป้องกันนะคะ การลื่นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Shadow นะคะ หล่อมากๆเลย sport bar ด้านหลังนะคะ เป็นงานที่มากับรุ่น Wildtrak เขาอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าติด กันโคลนนะคะของ เอ อาร์ บี ด้วยนะคะ เพราะว่าล้อเขาใส่ล้นมาก็กังวลว่าตัวรถมันจะมาหินมันจะมาดีดเนาะลูกค้าก็สามารถใส่ตัว เอ อาร์ บี นะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นกันโคลนซึ่งสามารถเลือกสีได้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงค่ะ เอ อาร์ บี แล้วก็ สี่คูณสี่ Accessory แบบนี้สวยๆเลยค่ะ มาดูด้านท้ายก่อนตัวรถกันต่อค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีตัว blind spot นะคะ ปล่อยรัศมีออกไปด้านหลังนะคะ ถึง เจ็ด เมตรเลยนะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนไปที่ตัวกระจกด้านข้างค่ะ ใส่ครอบไฟให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ ครอบฝาท้าย Ford Ford นะคะ ก็ทำเป็นสีขาวมุกค่ะ ตัวอักษรเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นกล้องเว้าโลโก้นะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ มีตัวไฟเบรกด้านบน แล้วก็ล็อกฝาท้ายได้ด้วยอีกหนึ่งชั้น ตัวกระบะท้ายนะคะ ไม่ present ไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีตัวปลั๊กชาร์จไฟด้านหลังนะคะ ปลั๊กชาร์จแบบกระแสไฟบ้าน กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็ก Hamer นะคะ ด้านหลังเป็นรุ่นเอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ เอฟ ยี่สิบสอง นะคะ มีห่วงลากจูงเซ็นเซอร์มาให้ครบเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างนะคะ คันนี้ก็เปลี่ยนโช้คด้วยเช่นกันค่ะ เป็นโช้ค Profender นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า ค่ะ เปลี่ยนทั้ง สี่ ต้นเลย ใส่ก้อนหนุนนะคะของตัว Profender ด้วยเช่นกัน แล้วก็ตัวรถที่มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ก็ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เพื่อให้ไฟหน้าเนี่ยลูกค้ายังสามารถทำงานใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ